ซาลาห์ นูนเญซจบคม มาติปโชว์ของตัดแข้งลิเวอร์พูลเกมอุ่นเกือกยำเอซีมิลานถึงแม้จะไม่ได้แชมป์นะครับแต่หงส์แดงลิเวอร์พูลของเราก็ส่งท้ายทัวร์นาเมนต์แมตช์อุ่นเครื่องที่ดูไบซูเปอร์คัพด้วยอย่างงดงามหลังจากการถล่มเอซีมิลาน สี่หนึ่ง แม้ช่วงโดนจุดโทษแพ้ สามสี่ ก็ตามนะครับเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดีก่อนที่จะรีสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ช่วงกลางสัปดาห์หน้าและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ละคนในเกมเกมนี้นะฮะ เริ่มต้นกันที่เควินเคลเฮอร์ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนเสียหนึ่งประตูแบบหมดสิทธิ์ป้องกันนะครับนอกนั้นก็ทำได้ดีไม่มีพลาดลูกง่ายๆเจมส์ มิลเนอร์กัปตันทีมได้รับไปเจ็ดคะแนนผลงานไม่เลวกับการรับบทบาทแบ็คขวาอีกนั้นเกมรุกก็ช่วยเติมเกมเรื่อยๆนะฮะ โจเอลมาติปได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนคุมแนวรับหลวมไปหน่อยจนทีมเกือบเสียประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกมแต่หลังจากนั้นก็เล่นได้แข็งแกร่งขึ้นเข้าบอลเร็วอ่านทางบอลได้ดีแถมรับเครดิตไปเต็มในจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเจ้าตัวนะครับลุยขึ้นไปแอสซิสต์กับซาร่าจบสกอร์แบบหล่อๆโจโกเมสได้รับไปเจ็ดคะแนนการเล่นไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางในช่วงแรกครับแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แอนดรูว์โรเบอร์สันได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานทั้งรุกทั้งรับนะฮะแถมปล่อยให้อเล็กซิส ซาเลเมเกอร์ยิงง่ายไปหน่อยในจังหวะเสียประตู หนึ่งหนึ่ง สเตฟานบาเซติกได้รับไป หกจุดห้า คะแนนขยันมีส่วนร่วมกับเกมดูดีมีความมั่นใจแต่บางครั้งยังเล่นไม่ละเอียดนะครับการผ่านบอลยังไม่ชัวร์ ฮาวิเอเลียตได้รับไป หกจุดห้า คะแนนไม่ถึงกับเด่นแต่ก็มีการผ่านบอลขึ้นหน้าสวยๆให้เห็น ติอาโก อัลคันตราได้รับไปแปดคะแนนกุมเกมในแดนกลางได้ดีครับผ่านบอลให้ทีมได้เปรียบและวางเท้ายิงประตูนำ สองหนึ่ง จากระยะประมาณ ยี่สิบ หลาได้อย่างคมกริบและยอดเยี่ยม โมเมดซาลาห์ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนได้เล่นเกือบเต็มเกมแม้ดูเหมือนเล่นแบบไม่ใส่เต็มร้อยแต่ก็ทำผลงานได้ดีจบสกอร์ หนึ่งศูนย์ ได้อย่างเยือกเย็นและเล่นได้เข้าขากับเพื่อนๆร่วมทีมนะฮะอเล็ก ออกเล็กเชมเลนได้รับไป หกจุดห้า คะแนนอาจไม่ถึงกับเด่นแต่ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้ประสานงานกับเพื่อนๆในแนวรุกค่อนข้างดีเยี่ยม โรเบโต เฟอร์มิโนได้รับไป หกจุดห้า คะแนนโอกาสจบเองไม่ค่อยมีแต่ก็ทำได้ดีในการมีส่วนร่วมกับเกมโดยเฉพาะประตูนำของลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ อาเรียนแทนเคลเลเฮอร์ในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนในเกมไม่มีอะไรผิดพลาดแถมโชว์เซฟหนึ่งหนในช่วงดวลเป้าซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเซฟได้สองลูกอีกด้วย คอสตาสมิกัสแทนโรเบอร์สันในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนผลงานในเกมใช้ได้มีลูกคอสสวยๆให้เห็นเกมรับก็ดีแต่น่าเสียดายยิงไม่เข้าในช่วงดวลจุดโทษ นาบีเกตาแทนติโกอาคันโตราในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนช่วยทีมแย่งบอลกลับมาครอบครองก่อนได้ประตูนำ สามหนึ่ง แต่ก็น่าเสียดายอีกคนที่ยิงจุดโทษไม่เข้า ดาวินนูเยสแทนโรเบโตเฟอร์มิโนในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป แปด คะแนนลงไปไม่นานก็หาจังหวะจบสกอร์แบบได้ลุ้นทันที สอง ครั้งติดก่อนที่จะหลุดเข้าไปจบสกอร์ประตู สามหนึ่ง ได้อย่างสวยงามแถมช่วงท้ายเกมทำประตู สี่หนึ่ง อีกด้วยและยังยิงไม่พลาดในช่วงดวลเป้าถือเป็นเกมที่น่าประทับใจของเขาเลยทีเดียวสำหรับหัวหอกทีมชาติอุรุกวัย ฟาบิโอ คาวาโยแทนอเล็กออกเล็กชมเลนในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป เจ็ด คะแนนเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวามีความมุ่งมั่นที่ได้บอลแถมยิงได้อย่างเฉียบขาดในช่วงดวลจุดโทษ เมลคามูเฟราเอนดอฟแทนเจมส์สปินเนอร์ในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ได้รับไป ห้า คะแนนเงียบไปหน่อยในเกมนี้ นาธาเนียลฟิลิปแทนเจอมาติปในนาทีที่ หกสิบหก ไม่สามารถให้คะแนนได้ จาเรลคอนโวซาแทนสเตฟานบาเซติกในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ไม่สามารถให้คะแนนได้ บ๊อบบี้คลาร์กแทนฮาวิเลียตในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ได้รับไปถึง เจ็ด คะแนน ต้องมีการให้คะแนนกันสักหน่อยนะครับเพราะเจ้าตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในจังหวะแอสซิสต์กับดาวินเวียตหลุดเข้าไปยิงประตู สามหนึ่ง แถมยิงได้คมกริบในช่วงดวลจุดโทษ เบนดอตแทนซาร่าในนาทีที่ แปดสิบสาม ไม่สามารถคะแนนได้แต่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆกับจังหวะหลุดเข้าไปแอสซิสต์กับดาวินเวียตกระทุ้งประตูปิดท้ายนะฮะ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของบอสของเรานะครับเจอร์เก้นคล็อปว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มีแค่จุดเดียวที่ไม่โอเคเจอร์เก้นคล็อปสุดแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมยำใหญ่ใส่เอซีมิลาน ปลื้มสุดๆเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลปลื้มสุดๆกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมหลังถล่มเอาชนะเอซีมิลานไป สี่หนึ่ง พร้อมที่นี่คือผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจากการบินมาเก็บตัวที่ดูไบนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าตนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากกับฟอร์มลูกทีมหลังจากที่ทัพหงส์แดงและถล่มเอซีมิลานในเกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แมตช์อุ่นเครื่องที่ดูไบซูเปอร์คัพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ ห้า จากการยิงของโมเมดซาลาห์แต่ทว่าในนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับเอซีมิลานมาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากอเล็กซิส เซเลเมกาอย่างไรก็ตามในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด หงส์แดงก็ขึ้นนำแชมป์เป็น สองหนึ่ง จากลูกยิงไกลสุดสวนของเตโกอาคันโตรา ช่วงครึ่งหลังดาวิน นูเยสที่ลงเป็นตัวสำรองครับทำคนเดียวสองลูกในนาทีที่ แปดสิบสอง และ แปดสิบแปด ช่วยให้หงแดงคว้าชัยชนะเหนือเอซีมิลาน สี่หนึ่ง ซึ่งถึงแม้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเป็นฝ่ายได้เฮในช่วงดวลจุดโทษโดยลิเวอร์พูลแพ้ไป สามสี่ แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ให้ความสำคัญกับเกม เก้าสิบ นาทีเป็นหลัก ตอบยากนะเพราะมันมีเยอะเลยยอดกุนซือเลือดเบียร์ในวัย ห้าสิบห้า ปีกล่าวหลังถูกนักข่าวถามว่าชอบอะไรมากที่สุดจากเกมเกมนี้มีอยู่สถานการณ์เดียวที่ผมไม่ชอบก็คือจังหวะที่เราเสียประตูนั่นแหละซึ่งมันก็เกิดขึ้นโดยตรงหลังจากที่เราพักดื่มน้ำหลังจากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ด้วยเราเล่นกันเหมือนรอเสียงนกหวีดและปล่อยให้พวกเขาครอบครองบอลมากจนเกินไปแต่นอกนั้นเราเล่นได้เหนือกว่ามาก เรามีเกมที่ดีผมชอบการประสานงานในแผงมิดฟิลด์ผมชอบการสร้างสรรค์เกมของเรา ส่วนการเพรสซิ่งก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันครึ่งหลังเราส่งเด็กๆลงไปและคุณก็ได้เห็นว่าการผ่านบอลของบ๊อบบี้คลาร์กจังหวะแอสซิสต์กับนูนเยสทำประตูสำเนืองและจากนั้นเบนด็อกในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้นก็ถูกส่งลงไปเล่นมันเยี่ยมมากๆที่ได้เห็นเด็กเหล่านี้ตลอดช่วง สิบถึงสิบเอ็ด วันที่เราอยู่ที่นี่ทุกคนก็มีความก้าวหน้าโดยเฉพาะพวกเด็กๆซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงมีความสำคัญมาก เกมในค่ำคืนนี้ถือเป็นผลลัพธ์จากการที่เราทำงานร่วมกันตลอดช่วง สิบ วันที่ผ่านมาสิ่งที่เราฝึกซ้อมร่วมกันมาสามารถนำไปใช้ในสนามซึ่งมันเป็นอะไรที่เยี่ยมสุดๆทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลจะรีสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับด้วยการดวลกับแมนเชสเตอร์ในศึกคาร์โลครับรอบสี่ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ